พี่โตครับในยุคเศรษฐกิจแบบเนี้ยครับการค้าขายก็ยากเนี่ยครับหาเงินก็ยากหลายคนก็ลำบากยากจนเนี่ยครับพี่มันการใช้ชีวิตมันเป็นไปด้วยความยากลำบากเกิดความทุกข์เนี่ยครับความจนมันเลยน่ากลัว
ใช่
ครับ
จะพูดไปเนาะก็เห็นใจนะครับ ตัวผมเองก็จนนะ <chuckles> ตัว
ผมก็ด้วย
บอมเองก็ลำบากนะหนี้สินก็เยอะแยะนะครับ
<chuckles>
ไม่รู้วันข้างหน้าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ขอให้มีสติมีความอดทนมีความมั่นคงในความดีหมั่นทำไปเรื่อยๆครับ
ครับ
มีความเชื่อศรัทธาเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปได้เองชีวิตก็จะอิสระขึ้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิบากกรรมที่เราต้องใช้มันหมดแล้วกันเนาะ
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญอะเราสามารถทำความดีได้ทุกเวลา
ครับ
สร้างให้มันเพิ่มขึ้นเนี่ยแสดงว่าเราก็มีศักยภาพแล้วนะครับผม ความจนนะครับมันน่ากลัวจริงๆนะครับ คนรวยก็รวยเอานะครับจะพูดไปเนาะถ้าคนรวยอ่ะช่วยเหลือเสียสละประเทศชาติก็คงไม่ลำบากขนาดนี้หรอกครับ ผมเห็นใจนะ คนทำเกษตรชาวไร่ชาวนาโอ้โหเหนื่อยลำบากอะกว่าจะได้เงินนะไหนจะตากข้าวไหนจะขายมันขายยางโอ้โหราคาตกต่ำข้าวโดนฝนโอ้โหครับข้าวเปลือกโดนฝนมันก็ขายไม่ค่อยได้ราคาแต่ความจริงอะพ่อค้าคนกลางอะได้เยอะกว่า
อืมครับ
โดยที่ไม่ได้ลงทุนอะไรมากเลยนะ
มันเกิดการเอาเปรียบเนี่ยครับพี่
ใช
เกิด่ความเหลื่อมล้ำมันก็ทำให้คนรวยยิ่งแต่รวยคนจนก็ยิ่งแต่จน
ใช่
นโยบายบางอย่างก็ไม่ได้ช่วยให้คนจนมีชีวิตดีขึ้นเลยครับ
อย่างว่าครับถ้าผู้นำดีชาติก็เจริญนะครับ
ครับ
แล้วผู้นำเนี่ยก็ต้องมีเป็นตามขั้นตามตอนนะครับมันหายากครับในยุคนี้ที่ผู้นำที่จะแบบเสียสละจริงๆนะครับเสียสละถึง
ครับ
60-70% ผมยังไม่เคยเห็นเลย
ครับ
นะครับผมส่วนมากเนาะเป็นเวรกรรมของชาติเนาะไม่บางทีไม่ใช่เป็นเวรกรรมของชาวบ้านชาวช่องสังคมหรอกครับบางทีเราอะทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยซ้ำแต่มีบางคนนะมีอำนาจนะครับแต่เปิดช่องกรรมคือแสวงหาอำนาจผลประโยชน์แล้วให้ประชาชนเป็นแพะรับบาปรับกรรม
อืม ครับ
มีเยอะนะครับ แต่บุคคลที่คิดดีทำดีตามกำลังเนี่ยผมขอชื่นชมเนาะ ต่อให้จะไม่เปิดเผยตัวตนหรือทำทั้งต่อหน้าลับหลัง แต่ความดีเนี้ย ย่อมมีคนเห็นแน่นอนนะครับ ส่วนใครแบบคิดทำไม่ดีอะไรฮะ วันหนึ่งก็เสื่อมครับ ความสุขทั้งโลก30ปี30ปีอะครับ แต่เวรกรรมที่ทำสุดท้ายก็ ตกนรกภูมิอบายภูมิมันไม่คุ้มอยู่นั่นเป็น โอ้โห
หลายเท่า <chuckles>
โอ้หลายเท่าเลยน่าจะเป็น
พันปีแสนปี <chuckles>
สมมุตินะอยู่ในโลก30ปี ถ้าตกอบายภูมิไปอะ โดยเฉพาะตกนรกเนี้ยกว่าจะขึ้นมา30คูณ100,000เท่าอะ
โอ้โฮ
เท่าไหร่อะ อันนี้สมมุติเปรียบเทียบนะครับมันคุ้มไหม
เป็นล้านปี
มันไม่คุ้มนะ
ครับ
ทุกขเวทนาอยู่ในนั้น
ยิ่งสร้างกรรมต่อส่วนรวมด้วยมันยิ่งทวีใช่ไหมครับพี่กรรมมันเลยคูณเข้าไปอีก
ใช่ อืม
เพราะว่ามันเหมือนทำกับหลายๆคนเนี่ยครับ
ถูกต้อง
ครับ
ยุคนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับผม บางทีอะประชาชนสังคม คนทั่วไปเป็นผู้บริสุทธิ์นะ แต่เป็น ผู้นำ หรือคนมีอำนาจเปิดช่องหรือนำกรรมมาเพราะความเห็นแก่ตัวแก่อำนาจผลประโยชน์ตัวเองของพรรคพวก
ครับ
เลยแบบ สร้างปัญหาขึ้น คนที่แบบหาเช้ากินค่ำคนที่แบบ ทำมาหากินที่ยังไม่ได้เป็นหลักเป็นแหล่ง หรือเป็นบริษัทแล้วเห็นไหมที่ผ่านมาน่ะ ล่ม
ครับ
ปิดกิจการไปเยอะไหม
เยอะครับ
โอ้โฮกี่ปี 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
โอ้โฮใครบอกว่าเศรษฐกิจดี ต่อให้มีรัฐบาลใหม่ตอนนี้ ก็ยังครับ ก็หวังว่าจะมีผู้นำดีๆสักคนเนาะที่เสียสละ สัก 60-70% ขึ้นหน่อย
ครับ
แก่แบบ ผู้คนแก่ประชาชนนะครับ ผมรอดูอยู่เหมือนกันครับ แล้วผมคิดว่า วันหนึ่งต้องมี
ครับ
สมมุติเรามีโอกาสเป็นผู้นำ ในจุดหนึ่งๆเนาะ เราจะ เอามาช่วยประชาชนหรือช่วยผู้คนในกลุ่มที่เราดูแลไหม สิ่งที่เราทำได้ไหมหรือเราที่คิดที่จะแบบกอบโกยผลประโยชน์
ผมก็อยากจะ ทำให้มันเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมมากที่สุดครับพี่
ใช่
แต่ว่าพอคนเราโดยธรรมชาติถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งพอก็หลงไปตามกระแสของโลกธรรม
ถูกต้อง อืม
ชื่อเสียงอำนาจบารมีอะไรเงี้ยครับทางโลกก็แบบ
ใช่
มันทำให้หลงลืมไปว่าเออว่าเราเข้ามาในตำแหน่งเนี้ยเพื่ออะไร
อืม
การมาเป็นผู้นำเพื่อที่จะช่วยเหลือ ประชาชนเงี้ยครับนี่คือหน้าที่หลัก
ใช่
แต่ว่ากลับไปหลงในชื่อเสียงในอำนาจเนี่ยก็ ถือว่าสร้างกรรมหนักเหมือนกันครับพี่
อืม ถูก แล้วทำกรรมต่อส่วนรวมด้วยนะครับ
ครับ
มันหายนะมันเกิดขึ้นเยอะนะ
ครับ
บางทีอะทำอะไรครับ เปิดนโยบายหรือ ทำลับหลังอะไรอะที่เราไม่รู้อะ อะไรที่มันสีเทาๆ
ครับ
อืม
บางนโยบายมันก็โจ่งแจ้งว่ามันทำให้เกิดปัญหาต่อสังคมมันก็ยังผ่านเลยพี่ <chuckles> อันนี้ก็น่าแปลกนะครับสังคมทุกวันนี้
อา
กับคนที่มีอำนาจทุกวันนี้ทำอะไรโดยที่แบบ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอะพี่มัน ไม่กลัวบาปเลยอะครับ
ใช่
ครับ
อืม ก็อย่างว่าเนาะ เป็นเวรกรรมของประชาชน แต่เราก็ยังไม่ต้องไปอะไรกับตรงนี้มาก เราทำทุกวันให้ดีก็พอครับ เจริญสติสร้างบุญบารมีมีศีล สมาธิปัญญา ทำตามกำลังเราให้ดีก็พอนะครับ ปรับตัวอยู่ให้ได้
ครับ
นะครับ รู้จักพอเพียง เราก็มีความสุขได้นะครับ เราเจอกระแสพวกนี้บีบอัดมาเยอะแล้วนะครับ บางทีคนเราได้โอกาสไปเป็นคนใหญ่คนโตนะ น่าจะมีจิตใจเสียสละมากหน่อย
ครับ
ได้มีโอกาสสามารถทำอะไรได้เยอะด้วยนะ
ครับ
เฮ้ย
โอ้โฮถ้าสร้างบุญบารมีโอ้โฮแบบได้ทวีคูณเลยครับพี่
ถูกต้อง ใช่ ถ้าช่วยคนแบบเสียสละแบบ ผมขอสัก 60-70% เงี้ย ชาติเจริญนะครับ เออประชาชนจะอยู่ดีกินดีมากขึ้น
อืม ยุคศรีวิไลก็จะเกิดขึ้นเร็วขึ้นใช่ไหม
ใช่ แต่ที่ผ่านมามันไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นการแบบ ผูกติด ยึดอำนาจ ผมไม่อยากพูดก้าวล่วงอะไรเกี่ยวกับพวกการเมืองการปกครองมากนักนะครับ แต่ผมเอามาพูดให้คนเห็นความจริง ให้เกิดสติปัญญานะครับ แล้วก็ไม่ได้พาดพิงถึงใคร เอ่ยชื่อถึงใครนะครับ
ครับ
แต่ทุกวันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วสิ่งที่ผมรับรู้ทางจิตมันมีมากนะครับ ใครเป็นอย่างไรผมไม่ขอพูดถึง
เห็น เห็นชัดเจนด้วย <chuckles>
ใช่
เห็นชัดเลยว่า
เห็นชัดว่าใครเบื้องหน้าเป็นยังไง
ใครเป็นยังไง
เบื้องหลังเป็นยังไงนะครับ
ครับ
เออ ผมไม่อยากพูดนะครับ ก็รอให้กฎแห่งกรรมตามธรรมชาตินะครับ
ครับ
สักวันหนึ่งพวกนี้ก็เสื่อมเองนะครับ หมดโอกาสแล้วก็จบนะครับ
อย่างที่พี่บอกในอีก 2-3 ปีเงี้ยยุคเข้มข้นในการคัดสรรเลยใช่ไหมครับแล้วยิ่งในปีนี้เป็นปีมังกรด้วยที่พี่พูดไว้เงี้ยครับก็จะเริ่ม
ใช่
คนที่ไม่ดีก็จะเริ่มเผยธาตุแท้ออกมาแล้วก็กรรมก็จะสนองเขา
อืม
ครับ
คนเราทำไมไม่คิด ในเมื่อมีโอกาสมาเป็น ผู้นำ ตามหน่วยงานต่างๆจนถึงระดับใหญ่ๆ คุณสามารถสร้างบุญบารมีได้นะ ได้มากด้วยได้เพิ่มพูนด้วย คุณมีสิทธิ์มีอะไรถ้าคุณปกครองด้วยคุณธรรมจริงๆโอ้โห คนอีกหลายคนได้ใบบุญ ได้อานิสงส์จากคุณเยอะมาก
ครับ
โอ้เขาจะเทิดทูนคุณแบบ ทั้งอยู่ทั้งไปเลย เออ มันดีนะมันดีมากกว่าอย่างคนแบบเป็นดาราหรือดาราระดับโลกอะไร มีศักยภาพมาตรงนี้แล้วโอ้ถ้าช่วยเหลือเกื้อกูลคนด้วย
ครับ ครับ
ถ้า โอ้โหยิ่งแต่เพิ่มบุญบารมีมหาศาลนะเพราะว่า คนเหล่านี้คนติดตามเยอะอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เฮ้ยทำไมไม่คิดตรงนี้
อืม
นะ ทำไมคิดเอาแค่แบบอันนี้ผมพูด ไม่ได้แบบ ก้าวล่วง ใครนะ เออ ทำไมคนเราไม่คิดว่า เราทำด้วยใจเสียสละ ให้แก่ประชาชนให้แก่โลก สิ่งที่ได้มามันใจเรามีความสุขมากกว่าอีก
ครับ
แต่เรามา โลภ ด้วยกิเลสตัณหา ความทะเยอทะยาน ไม่จบสิ้นอ่ะ มันก็แค่ 30-40 ปีในโลกมนุษย์แค่นั้นแหละ ตายไปก็ ไม่คุ้มนะ เวทนาสาหัสสากรรจ์เลยครับถึงผมบอกไง ใหญ่ ในทางโลกแค่ไหนถ้าทำไม่ดี ตกไปอ่ะเหมือนมดตัวหนึ่งเอง นะครับ
เพราะว่าความโลภมันก็ถูกจัดอยู่ในบาปทั้ง7ใช่ไหมครับที่เป็น กรรมที่หนัก
อืม
เวลา ถึงเวลาเมื่อไหร่ก็โดนลงโทษหนักเหมือนกันใช่ไหมครับพี่
ใช่ แล้วการโลภอ่ะสิ่งที่ได้มา จากอำนาจ ถูกต้องไหม
อืม
หรือได้มาจาก อะไรที่มันสีเทา
ครับ
อบายมุขเบื้องหลัง เราก็ไม่รู้นะ ทางที่ดีครับกลับตัวกลับใจทำเพื่อประชาชนหน่อย นะครับประชาชนลำบากแย่อยู่แล้ว คุณมีโอกาสมาถึงตำแหน่ง เหล่านี้แล้วอะครับ ปกครองด้วยคุณธรรมหน่อย
ที่จริงเขาเหล่านี้ก็ได้โอกาสจากครูบาอาจารย์มาอีกทีใช่ไหมครับ
ใช่
ที่ให้มาอยู่ในตำแหน่งในฐานะ ในการมีชื่อเสียงแบบเนี้ยครับ
รวมทั้งบุญเก่าเขาด้วย
บุญเก่าด้วยครับ
เออแล้วมันก็จัดสรรมา รวมถึงให้โอกาสด้วย
ครับ
มีชื่อเสียงหรือตำแหน่งใหญ่โตอะไรเงี้ย ล้วนมีบุญบารมีเก่ามาหนุนทั้งนั้น แล้วทำไม สัตว์นรกถึงขึ้นมาเกิดเยอะ บางทีอะ สัตว์นรกอะอยู่ในคาบของผู้ดีก็เยอะนะครับ ก็ให้โอกาส นะครับ แล้วก็จัดสรรบุญบารมีบางส่วนให้ มาทำงานตรงนี้มาช่วยสังคมช่วยชาติ แต่กลับ โลภกลับหลงในอำนาจผลประโยชน์ วนลูปเดิมอีก ไม่สามารถที่จะข้ามลูปไปได้ ก็จบทีนี้ครับชาตินี้เลย รู้ความจริงเลย
เพิ่มเพิ่มกรรมหนักเข้าไปอีกใช่ไหมครับพี่ก็อยู่ในนั้นยาวไปอีก
ใช่ ใช่ กรรมเดิมยังไม่หมดเลย
ครับ
นะ ทำใหม่แล้ว ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ฟังแล้วพิจารณาเนาะ อันนี้ผมพูดผมไม่ได้พูดด้วยอารมณ์นะครับ ผมวางจิตวางอะไรปกติมากนะครับ
ครับ
ผมไม่ได้ไปโกรธเกลียดใครนะ แค่พูดด้วยเหตุด้วยผลให้ทุกคนแบบ พิจารณาแล้ววางให้เป็น ให้เกิดปัญญานะครับ คนเราเนาะ มีโอกาสขนาดนี้แล้วนะ ทำเพื่อส่วนรวมมันจะได้ประโยชน์สูงสุด เลยอะแต่ทำไมไม่ทำ
ครับ อืม
ทำไมต้องหวัง แค่อำนาจผลประโยชน์ของตนและพรรคพวก ผมเข้าใจอยู่นะ ว่าอาจจะมีบ้าง แต่มันอย่าเยอะเลยอะ
ครับคน
เห็นแต่ส่วนรวมมาก่อนเถอะ
คือคนเรามันอาจจะมีความโลภเกิดขึ้นในใจบ้างใช่ไหมครับพี่แต่ว่ามันต้องอยู่ในระดับที่สามารถมีสติควบคุมได้แล้วก็ไม่สามารถเอ๊ยไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเงี้ยครับ
ใช่ ถูกต้อง แต่ ทุกวันนี้มันทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ใช่ครับโลภมากเกินเงี้ยโลภจนทำให้คนอื่นเดือดร้อน
แล้วชะตากรรม ความจนมันถึงน่ากลัวไงครับ
ครับ
คน ทั่วไป เจอเศรษฐกิจแบบนี้ไปไม่เป็นหมดเลย
ครับ
จึงน่ากลัว จึงแบบ ทำอะไรได้ก็ทำแล้วทีนี้ ผิดศีลก็ทำ
อืมครับ
อยาก คือให้ได้เงินมา ให้ทำอะไรให้มันได้เร็วๆอ่ะ
ครับ
เขาไม่กลัวบุญบาปแล้วทุกวันนี้
อืม
จะเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะว่าเขากลัวความจนมากกว่า
ครับ ครับ
หัวข้อนี้ผมเลยพูดความจนมันน่ากลัว เพราะทุกอย่างที่ผมพูดโยงใยด้วยเหตุด้วยผลเรื่องต่างๆ มันย้อนกลับมาที่ ให้มองว่า มันย้อนกลับมาถึงความจน ในเศรษฐกิจ แล้วก็ผลกระทบต่อรากหญ้า
ครับ
แล้วก็ระดับกลาง ระดับที่อยู่ได้มันอยู่ระดับบนหมดอะเนาะที่ไม่มีผลกระทบอะ
ครับพี่
ระดับกลางยัง ปิดตัวหรือมีผลกระทบมาเยอะแล้ว นะ แล้วระดับรากหญ้าหาเช้ากินค่ำอะ โอ้โห ทำนามาทั้งชีวิตทำเกษตรกรมาทั้งชีวิตยังไม่รวยเลย
ครับ
รวยคนระดับกลาง คนระดับพ่อค้าคนกลางขึ้นไป แล้วก็สูงไปรวยกับพวกเหล่านี้
ครับ
โดยที่เขาไม่ได้มาลำบากอะไรเนี่ยผมสงสารนะ
ครับ ความจนมันทำให้ต้องเกิดการดิ้นรนน่ะครับ แล้วก็ถ้ามันทำอะไรโดยที่มันขาดสติไป
ใช่
เขากังวลแค่เรื่องแค่ปากท้องเงี้ยครับ ไม่ได้คำนึงถึงศีลธรรมอะไร
เออ
มันก็
ใช่
สร้างปัญหาให้กับสังคมอีก มันก็มีผลกระทบเป็นทอด
ถูกต้องเนี่ย
ๆ ต่อไปอีก
แล้วตรงนี้มันวัดความมั่นคงจิตใจเราด้วยนะ
ครับ
ในยุคแบบนี้ครับว่าเราจะอดทน ว่าเราจะมีสติผ่านไปได้ไหม หรือเราจะทำผิดศีลธรรมไปเบียดเบียนคนอื่นให้ได้มา ก็เป็นกรรม เนี่ยครับ
ครับ
ยุคนี้มันคัดคน มันละเอียดมาก
ครับ
ถ้าใครผ่านไปได้แล้วดำรงอยู่ซึ่งศีลธรรมได้ สร้างบุญบารมีสม่ำเสมอได้ กลับไปอ่ะ คุณอยู่ดีมีสุข สุขสบายมากกว่าในมนุษย์อีก
ครับ
ตรงนี้พิสูจน์ได้ทุกคนถึงเวลาได้รับรู้เองครับ ในเมื่อคุณละสังขารแล้วคุณจะรู้เลยนะครับ แล้วตอนมีชีวิตอยู่คุณก็แบบมีความพอเพียง สงบร่มเย็นปล่อยวาง รู้จักประมาณตนมันก็ไม่ทุกข์ ถ้าคนเรารู้จักปรับตัวจะไม่ทุกข์นะ
ครับ
รู้จักความพอ ไม่ว่าเศรษฐกิจเป็นอย่างไร
ครับ
เราย้อนกลับมาดูตัวเอง ทำที่เราทำได้ อาชีพอะไรต่างๆ ให้มันสุจริต ต่อให้เราได้เงินเยอะกับอาชีพที่เป็นอบายมุข วันหนึ่งอะ มันจะพ้นไหม
อืม
มันก็เหมือนกับอยู่ไม่เป็นสุขอะ
ครับ
ทำอาชีพแบบเนี้ย จะรอโดนตอนไหนอะ
มันก็เป็นทุกข์อยู่ตลอดอะครับ ความระแวงหลบ
ใช่
ๆซ่อน
ถูกต้อง
ๆ ต้องมาคิดว่า เออ จะทำยังไง มันคิดอยู่ตลอดอะ คนทำผิดมันก็จะคิดตลอดแหละว่า
เออ
จะทำยังไงไม่ให้โดนจับได้ ใช่ไหมครับพี่
ถูกต้อง
ก็ทุกข์ในใจอยู่ตลอดแหละ แต่มันก็เหมือนหลอกตัวเองว่า เออ มีความสุขกับเรื่องเงิน ๆ ทอง ๆ
ใช่
โอ้ มันก็น่าสงสารนะพวกนี้ แต่เขาก็ทำตัวเองอะ สร้างกรรมเอง
ยุคทุกวัน สังคมทุกวัน ผู้คนทุกวัน จนไงครับ <chuckles> แล้วไม่กลัวบาปเลยทุกวันเนี้ย
ครับ
กลัวความจนมากกว่า ขาดความมั่นคง ในด้านศีลธรรม คุณธรรมไปเยอะ จริยธรรมก็ไม่มีในการใช้ชีวิต เพราะกลัวความจนมากกว่า กลัวบาปกรรม กลัวไม่มีจะกินนะ
ครับ คือความอดทนก็ต่ำลง ๆ เรื่อย ๆ ด้วยครับ
ใช่ ความอดทนต่ำลง
ครับ
ความเพียรน้อยลง เพราะอยากได้อะไรเร็วๆไง
ครับใช่ครับ
จึงจะทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมได้ง่าย ได้เงินง่ายอย่างเงี้ย แต่ผมขอชื่นชมนะ ทุกคนที่ยังมีสติ ที่ผ่านพ้นอุปสรรคไม่ว่าเจออะไรอะผมคนหนึ่งเป็นกำลังใจให้นะ ให้ทุกคนผ่านไปได้แล้วถ้าใครคิดทำอะไรไม่ดีแล้วอะ ยังมีโอกาสกลับตัวกลับใจนะ กลับมาเป็นคนดีนะครับทำตามกำลังเราที่ได้ สังคมเขาให้โอกาสหมดแหละ มันอยู่ที่เราจะมีจิตสำนึกจริงๆไหม ส่วนผู้ใด ส่วน บุคคลใดที่ท้อแท้อะครับอย่า สิ้นหวัง หยุดพัก หยุดพักสักหน่อยครับ ให้กำลังใจกันและกันเจริญสติภาวนาปล่อยวาง ปรับตัวครับ คุณจะไม่ทุกข์กับมันนะครับผมคุณจะผ่านไปได้ด้วยดี นะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ว่าโลกจะโหดร้ายเท่าไหร่อะ สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ตัวเราสติตัวเราทั้งนั้นเลย นะครับผม เพราะชีวิตเรามันลิขิต ตัวเราเองได้ถ้าเรามีสติมาก่อนนะครับผม เราคิดให้เป็น พิจารณาให้เป็น วางให้เป็น ว่าสิ่งที่เรานะจะตัดสินใจอะ เราจะทำดีหรือไม่ดี เราเลือกได้นะครับ ต่อให้เราทำไม่ดีไปแล้วโอ้เราก็ มันก็อยู่ไม่เป็นสุขอะ
ครับ
ถ้าทำดีแล้วมันก็สบายใจเนาะ
ครับ
มันไม่ต้องคิดอะไร นอกจากคนแบบ ใส่ร้ายป้ายสีเงี้ยก็มี
ครับ
แต่ไม่ต้องห่วงครับพวกนี้แพ้ภัยตัวเองครับถ้าคิดไม่ดีต่อพวกคุณนะ ดังนั้นนะครับความจน มันเกิดขึ้นกับทุกหย่อมหญ้า เราต้องปรับตัวครับ แล้วก็มีความดีมั่นคงสม่ำเสมอ นะครับมันถึงจะผ่านไปได้นะครับ มีสติมากๆนะครับอย่าคิดทำอะไรที่มันในทางไม่ถูกต้องเลย เพราะว่ามันจะบานปลายมันจะไม่จบง่าย เพียงได้อะไรมาง่ายๆ แต่ ชะตากรรมคุณนะ มันเปลี่ยนเงี้ยครับ ในทางที่ไม่ดีอะ มันไม่คุ้มครับ ผมยกตัวอย่างครับ สมมุติคนดีๆคนหนึ่งที่ทำตามกำลังเรา ทำอาชีพปกติเหมือนคนทั่วไป แต่วันหนึ่งตกงานเงี้ย มีลูกเมียต้องรับผิดชอบ อยู่ทางบ้าน ไม่กล้าบอก จะทำไงดีเนาะ ปีใหม่นี้จะกลับบ้านไม่มีเงินให้ลูกให้อะไรเงี้ยแล้วตกงานพอดีเงี้ย ใจมันวูบ ใจมันนึกขึ้นมาว่า ไปขโมย
อืม
ไปปล้นอย่างเงี้ย
ครับ
จิตมันแบบเกิดแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ใจมันปรารถนา ถ้าไม่มีสติยับยั้งทันนะ ก็จะไปทำ
ครับ
แล้วยุคแบบนี้มันดลจิตไปทำแบบนั้นได้เร็วด้วยนะครับ
ครับ
อำนาจต่างๆ กระแสแบบกิเลสกระแสมารมันครอบงำคนเราให้ผิดพลาด เร็วได้ด้วย มันพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าเราคิดไม่ดีแล้วเราปล่อยอารมณ์ค้างอ่ะ มันจะมีอำนาจอะไรในทางไม่ดีมา ชักนำเราได้ง่ายด้วย เพราะเราเปิดช่องเอง
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรก็เล่นง่ายด้วย แล้วถ้าคนคนนั้นไป ปล้น โอ้ได้ทองมา สุดท้ายโดนจับมา ติดคุก หลายสิบปีเงี้ย
ไม่คุ้มเลย
คุ้มไหม
ไม่คุ้มเลย
ทั้งที่แบบทำงานหาเลี้ยงครอบครัวมา อยู่ดีมาคิดวันสองวันทำเรื่องแบบนี้ เนี่ยครับ ผมจึงบอกว่าความจนมันน่ากลัว ไม่อยาก ผมเข้าใจความคิดของคนคนหนึ่งนะ ที่เป็นผู้นำครอบครัว เขาอยากให้ลูกเมียอยู่สบาย เขาอยากซื้ออะไรให้ลูก ให้เมียกินเงี้ย แต่ เป็นเพราะการตัดสินใจแบบ ชั่ววูบ ทำให้อนาคตจบเลย
ครับคิดผิดชีวิตเปลี่ยนอะไรประมาณนี้
เสีย ใช่ ต้องมีสติมากๆครับ
ครับ แล้วประเภทที่แบบ ไปหลงเชื่อคำโฆษณาหรือว่าไปเชื่อทางไสยศาสตร์นี่ก็ติดกรรมติดอะไรเยอะเลยใช่ไหมครับพี่เพราะความจนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาไปหลงกับพวกอวิชชาอะไรเงี้ยก็เยอะใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องเออเนี่ย ใช่ ใช่
มันทำให้เขาแบบติดกรรมโอ้โฮต้องมาแก้อีก โอ้โฮ อันนี้ยิ่งหนักเลย <chuckles>
ไม่มีหรอกครับ ร่วมเพศร่วมอะไร
อืม
แล้วแบบให้ผัวกลับ
อืม
ไม่มีหรอก
ครับ
นะครับ อย่าไปหลง <chuckles> หมดเงินทั้งตัว หมดทั้งตัวทั้งเงิน
ครับ
นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ มีแต่ทุกข์
ครับ
มีแต่การบาดหมาง มีแต่เรื่องผิดศีล ทุกวันทำอะไรต้องมีสติพิจารณาดีๆนะครับ ใช้ปัญญามากๆนะครับ อย่าเชื่ออะไรง่าย ยุคทุกวันนี้มันหลอกเราเยอะ
ครับ
ทั้งทางโลกและทางจิตนะครับ ส่วนไสยศาสตร์ไสยอะไรอ่ะ สายมูสายอะไรเนี่ย ก็ต้องมีปัญญาด้วย ไม่ใช่งมงาย ความเชื่อผมห้ามไม่ได้เนาะ แต่ก็อย่างมงาย ศรัทธาเกิน แล้วนำจิตวิญญาณอะไรที่มันสัมภเวสีอสูร
ครับ
เข้ามากับร่างเรา มันจะเหมือนผูกติด แก้ยาก
เข้ามาง่ายเลยแต่แก้ยากมาก
ใช่ ถูกต้อง
ครับ
เราเปิดทาง ให้ เราเปิดทางให้พวกนี้เข้ามาเอง เจ้ากรรมนายเวรก็จะเห็นง่ายด้วย เออ พวกสัมภเวสี พวกเปรตสุรกายนี่มันก็ ยุคนี้เยอะอยู่แล้ว มันก็มาเสพกับเรามาอยู่กับเรา เออ กว่าจะเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์แก้ให้ได้ บางทีเสือปะจระเข้อีกก็มีใช่ไหม
ทุกข์ยาวเลยครับทีนี้
เออบางทีคนนี้คิดว่าดีแล้วอ้าวโดนอีกดอกหนึ่ง
ครับ
หลอกเราโอ้โห
โอ้มัน คือแบบเจอแบบเนี้ยคือ ถ้ามันหนักมากจนถึงขั้นแบบบางคนแบบเจอหนักจนถึงขั้นฆ่าตัวตายแต่มันไม่ได้จบแค่นั้นมันจะทุกข์ยาวต่อไปอีก
อืม
ในโลกหลังความตายอีกเยอะกรรมมันเลยโอ้มันยาวนานนะถ้าได้หลงเข้าไปแล้วแบบ
ใช่
ไม่มีสติดึงกลับมาทันหรือไม่มีครูบาอาจารย์ช่วยนี่โอ้น่าสงสารมาก
ใช่
เพราะว่ามันโอ้โฮมันต่อกรรมไปอีกยาวเลยต้องใช้อีกยาว
อืม
ลงอบายอีกโอ้ เนี่ยมันความจนมันเป็นต้นเหตุให้มันไปถึงจุดๆได้อีกหลายจุดเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่
โอ้มันน่าสงสารนะ
มันทำให้เราขาดสติไง
ครับ
ยับยั้งชั่งใจ อารมณ์ชั่ววูบ จึงทำให้เกิดแบบ สิ่งต่างๆ ในทางเสื่อมมากยิ่งขึ้น
ครับ
กรรมมนุษย์ก็เพิ่มมากขึ้นก็เพราะจุดนี้ครับคือไม่มีความมั่นคง ต่อให้เราจนนะครับ เราปรับตัว ก็อยู่ได้นะ ชีวิตเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว มันไม่ ได้ที่จะสำคัญกว่าการมีชีวิตที่สร้างบุญบารมี คุณอาจจะสร้างบุญบารมีจนละสังขารคุณอาจจะ บรรลุธรรมหรือไปสุคติภูมิ โอ้โห มีทิพย์สมบัติมากมาย กับคนที่ร่ำรวยตายไปตกอบาย โอ้โห คุณกับเขาอยู่คนละสลับกันเลยนะ
ครับ
แต่ก็ต้องประคองไปครับถ้าเราเจอวิกฤตแบบนี้นะสติกับกำลังใจนี่สำคัญนะครับถ้าเราไม่มีเราผ่านมันไปยากครับช่วงที่เรามีปัญหาอุปสรรคนะ กัลยาณมิตรที่เพื่อนที่ดีครูบาอาจารย์ที่ดี ตรงนี้ครับ จะทำให้เราผ่านไปได้ง่าย ถ้าเราไปชอบเรื่องแบบไสยศาสตร์พวก สายมูอะไรที่มันงมงายมากเกิน หรือ เรื่องในทางอบายมุขเนาะ
ครับ
เราก็จะเจอกลุ่มคนแบบนั้น
อืม
เพราะเราเลือกแบบนั้น
ครับ
ใช่ไหม
มันก็จะยิ่งไปในทางเสื่อมเรื่อยถลำเข้าไปเรื่อยๆก็ยิ่งโอ้
ถูกต้อง แต่ถ้าเรา
ต้องถอนตัวลำบาก
แต่ถ้าเราเริ่มปรับตัว มันก็จะมีกัลยาณมิตรทางธรรมมากขึ้นมันก็จะปรับสภาพแวดล้อมเราให้ พัฒนาแล้วก็เจริญก้าวหน้าไป ขอให้เราอดทนนิดนึงนะครับ
ครับอย่าใจร้อนครับใจร้อนมันก็ยิ่งจะพาไปหลง
ใช่ ถูกต้อง
ครับ ถ้าใจเย็นๆแล้วก็เหมือนอย่างที่พี่บอกค่อยๆเพียรสร้างบุญบารมีของตัวเองไปวันหนึ่งสิ่งที่ได้มามันก็จะช่วยเรามันจะมั่นคงอย่างที่พี่บอกเลยครับพี่
แล้วก่อนจบคลิปผมขอพูดประโยคหนึ่งว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับ ไม่ว่าจะบูชาพญานาคเอ่ย หรือก็พระพิฆเนศเอ่ย สายโชคลาภเอ่ย มูเตลูเอ่ยเนี่ย ความเชื่อผมไม่ก้าวล่วงนะ อันนี้ผมก็ รับรู้เกี่ยวกับพลังงานจิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มาตลอดนะครับ ผมจึงไม่ลบหลู่ แต่ผมจะบอกไว้ว่า แต่ผมจะเตือนสติไว้ว่า ทุกท่านนะช่วยเราอะ ไม่ได้เท่าที่เราช่วยตัวเองหรอกนะครับ
ครับ
ท่านต้องดูบุญบารมีและกรรมเราด้วย นะครับ บางทีอะ เรามีโชคมีลาภมีการงานมั่นคง โอเคเราศรัทธาบูชาท่านนี้ท่านนี้ มันก็มีผลหนุนนำเราได้ นะครับ แต่บางทีอะ บุญกุศลเรามันถึงเวลา มันถูกปิดจากเจ้ากรรมนายเวรมันถึงเวลา ก็ไม่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ก็มี
ครับ
นะครับ แต่บางทีท่านก็ไปดลหรือไปเคลียร์อะไรบางอย่าง แล้วก็เปิดให้เราช่วยด้วยบุญบารมีของท่านก็มีเช่นกันนะครับ แต่ผมกล้าพูดเลยนะ ว่าตัวเราอะสามารถผลักดันได้มากที่สุด มากกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม อย่างนี้ครับทำให้เราไม่งมงายมากเกินเนาะ แล้วก็ติดกับดัก หลงผิดหลงอะไรโดนหลอกโดนอะไรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านช่วยได้ แต่ไม่มากเท่าตัวเรา การกระทำเราปัจจุบันนะ จะช่วยทุกอย่างให้เราแบบ พัฒนา หรือจะจมมันขึ้นอยู่กับเราแค่นั้นแหละครับ
ครับ
ฝากไว้ให้พิจารณาครับคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ